สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วง Q&A ถามตอบในเรื่องของสิทธิรักษาพยาบาลข้าราชการ copay จ่ายจริงหรือไม่
สวัสดีครับ ผมมีเรื่องสงสัยครับ ผมอยากทราบว่ากรมบัญชีกลางให้ผู้ใช้สิทธิข้าราชการ ต้องร่วมจ่ายเงินทุกครั้งที่เข้ารับการรักษา copayment ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ กรมบัญชีกลางได้ทำการปรับเรื่องการใช้ยาให้เหมาะสมตามอัตราให้เป็นไปตามเงื่อนไข ข้อบ่งชี้ และเพดานที่กรมบัญชีกลางกำหนด โดยอ้างอิงจากข้อมูลการใช้ยาจริงของสถานพยาบาล ฐานข้อมูลการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล Medical Benefit Database ของกรมบัญชีกลาง และราคาจัดซื้อของสปสช เพื่อให้มั่นใจว่าอัตราใหม่ สอดคล้องกับราคาที่จัดซื้อจริง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงบประมาณด้านยาอย่างคุ้มค่า เป็นการกำหนดเงื่อนไขการจ่ายตามปกติที่กรมบัญชีกลางทำมาโดยตลอด เช่นเดียวกับค่าห้อง ค่าอวัยวะเทียม และค่าตรวจวินิจฉัยค่ะ
และต่อไปสิทธิข้าราชการจะเบิกได้เฉพาะยาในบัญชียาหลักแห่งชาติเท่านั้น ไม่สามารถเบิกยาต้นแบบได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ การเบิกจ่ายค่ายา ผู้มีสิทธิ์ยังคงสามารถเบิกจ่ายค่ายานอกบัญชียาหลักแห่งชาติ ได้ตามความจำเป็นและเหตุผลทางการแพทย์ ซึ่งสามารถเบิกได้ทั้งยาสามัญและยาต้นแบบ ภายใต้หลักเกณฑ์ เงื่อนไข และอัตราที่กรมบัญชีกลางกำหนดค่ะ
แล้วทำไมต้องมีการปรับแก้อัตราการเบิกค่ายาหรอครับ
เนื่องจากปัจจุบันมียาหลายชนิดที่มียาสามัญ generic และยาชีววัตถุคล้ายคลึง biosimilar ออกสู่ตลาด ซึ่งผ่านการรับรองว่ามีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยเทียบเท่ายาต้นแบบ original แต่มีราคาที่ต่ำกว่า ซึ่งการนำมาใช้แทนกันนั้น เป็นการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า โดยไม่ลดคุณภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะ
การปรับแก้การเบิกค่ายาในครั้งนี้ ถือเป็นการลดสิทธิของผู้ป่วยด้วยไหมครับ
ไม่ใช่การลดสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการจัดระบบให้เหมาะสมและคุ้มค่า เพื่อให้ระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลมีความยั่งยืน โดยผู้ป่วยจะยังคงได้รับยาที่มีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐาน แต่ในกรณีที่ต้องใช้ยาที่มีราคาที่สูงขึ้น จะมีระบบกำกับการใช้ยาที่เหมาะสม เช่น ต้องมีข้อบ่งชี้สำคัญที่แพทย์รับรอง เป็นต้นค่ะ
แล้วมีความเสี่ยงที่ผู้ป่วยจะไม่ได้รับยาที่เหมาะสมหรือไม่ครับ
ระบบกำหนดอัตราเบิกและการคัดเลือกยาทั้งหมด อ้างอิงตามหลักฐานทางการแพทย์ Evidence Based Medicine และมาตรฐานแนวทางการรักษาของสมาคมวิชาชีพ ดังนั้น ผู้ป่วยจะยังคงได้รับยาที่เหมาะสม ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพเช่นเดิมค่ะ
การปรับระบบการใช้ยาแบบนี้มีในประเทศอื่นๆไหมครับ
มีในหลายประเทศค่ะ เช่น สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ ก็มีการปรับระบบการใช้ยารักษาโรคมะเร็งด้วยแนวทางเดียวกันนี้ โดยใช้ยาไบโอซิมิลาร์และ generic เพื่อให้ระบบสุขภาพมีความยั่งยืน ในขณะเดียวกันก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ยาต้นแบบ Original หรือ Originator ยังสามารถใช้ได้ในกรณีที่แพทย์เห็นสมควรค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือสอบถามกรมบัญชีกลางได้โดยตรงค่ะ